แพ้ปัตตานี 2-0 รู้สึกไงบ้างครับ
อันนี้ก็เหมือนอย่างที่ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งนะครับ ว่าเราต้องยอมรับว่าปัตตานีเขาแข็งแกร่งแล้วก็ทีมเรายังเป็นเด็กใหม่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องสร้างเสริมประสบการณ์อีกขึ้นมาอีก นะครับ จากการที่ว่าเราดูเหมือนว่าเราจะสู้เขาได้แต่จังหวะสุดท้ายนะครับ เรานั้นไม่สามารถเข้าไปเจาะเขาได้เลย ซึ่งมันอยู่ที่ ประสบการณ์เด็กด้วย แล้วก็อยู่กับ เด็กที่เป็นพื้นบ้านของเรานะครับ แต่ว่า สำหรับเนี่ยเราต้องยอมรับว่าปัตตานีเขาแข็งแกร่งมากเขาแข็งแกร่งมาตั้งแต่เล็กแรกแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในความเก่งของเขานะครับเขามีต่างชาติที่ยืนระยะได้ดีกว่าทีมเราอีกอย่างหนึ่งคือพอทีมเราเนี่ยยืนระยะไปนานๆเนี่ยก็จะ ออกซ้ายหน่อยขวาหน่อยนิดนึงเนี่ยฮะก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ กองเชียร์ที่มาเชียร์ป่าตองซิตี้นะครับ กับกองเชียร์ที่มาช่วยเชียร์ปัตตานีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับวันนี้ก็คงจะ ขอขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์แล้วอย่าลืมแมตช์หน้านะครับ เราจะเปิดบ้านรับมาเยือนของสุราษฎร์ FC นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ